สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง SayDay TV เช่นเคยนะครับหลังจากที่เราห่างหายกับคลิปรีวิวไปนานเกือบเดือนเนี่ยก็วันนี้ผมกลับมาแล้วนะครับวันนี้เนี่ยผมมีเอ่อพัสดุมารีวิวนะซึ่งมันเป็น เขาเรียกว่า LCD WritingTablet นะมันเป็นจอ แอล ซี ดี ที่สามารถเขียนได้นะครับก็ ผมก็เลยลองสั่งมาเล่นดูนะว่ามันจะเป็นยังไงนะเอาไว้แบบจดบันทึกเล็กๆน้อยๆหน้าคอมนะเราจะได้ไม่ต้องใช้ปากกาให้หมึกเลอะอุ้งมือนะครับก็ตัวนี้เนี่ยราคาอยู่ที่สองร้อยหกบาทนะครับลิงก์สั่งซื้ออยู่ที่คำอธิบายใต้คลิปหากใครสนใจนะครับหน้าตากล่องนะครับมันก็จะห่อมาใส่ไอถุง ถุงห่อพัสดุนั่นแหละแต่ว่าตอนนี้ผมแกะออกมาเหลือแค่นี้แล้วนะเดี๋ยวเรามาแกะดูกันดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไงครับผม โอเคครับก็กล่องครับก็จะไม่มีอะไรมากนอกจากภาษาจีนนะครับก็ ตัวนี้นะเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่านะก็มันอยู่ใน ซองบับเบิ้ล กันกระแทกนะครับ อ่า
Wow.
ในกล่องก็ไม่มีอะไรแล้วนะมีแค่นี้จริงๆนะ ก็ราคาสองร้อยหกบาทก็คุ้มไหมก็ลองไปหาร้านที่ตัวเองต้องการเอาเองนะครับก็จะมี ตัว iPad เก๊ะนะหรือเรียกว่า iPad เก๊ะแล้วกันนะ อันตัวนี้เป็นจอขนาดสิบสองนิ้วนะครับที่ผมสั่งไปนะแล้วก็มีปากกามาให้ด้วยนะตัวนี้นะครับเป็นที่เขียนของมันนะแล้วก็ปุ่มตรงนี้เอาไว้ลบนะครับเหมือนกับว่าเราเขียนอะไรลงไปปุ๊บเราก็กดลบได้เลยนะ
Okay.
แบตเตอรี่เนี่ยเขาแถมมาให้หนึ่งชุดนะครับก็คือเขาใส่มาในตัวเครื่องหนึ่งตัวแล้วแล้วก็แถมมาให้เพิ่มอีกนะครับก็วิธีการ เปลี่ยนแบตเตอรี่ก็ นี่นะครับ มีสกรูไว้ขันอยู่ตรงนี้ เป็นตัวเล็กๆแล้วก็จะมีถาดใส่นะครับส่วนปุ่ม on off ตรงนี้เนี่ยเอาไว้เปิดปิด ว่าเราเนี่ยต้องการที่จะลบไหมนะครับก็คือว่าถ้าเรากด off ไว้เนี่ยเราจะไม่สามารถลบลบสิ่งที่เราเขียนลงไปได้นะครับก็เพื่อป้องกันการแบบเผลอไปลบอะไรแบบนั้นนะโน้ตที่สำคัญเพราะว่า ตัวจอตัวนี้เนี่ยถ้าเราลบนะครับมันก็จะหายไปหมดทั้งจอเลยมันไม่สามารถลบทีละตัวอักษรได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ภายในถุงกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะก็อันดับแรกเลยนะ มีแบตเตอรี่สำรองมาให้นะครับตัวนี้เป็น แบตเตอรี่กระดุมนะครับตัวนี้เป็นเอ่อ ซี อาร์ สองศูนย์ห้านะครับสามโวลต์ แล้วก็มีไขควงที่ขันสกรูของเขามาให้นะครับเป็นตัวเล็กมากนะ แล้วก็จะมีใบไอตัว สินค้านะครับเป็นใบของสินค้านะสองอันนี้นะครับก็ไม่สำคัญอะไร เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ iPad เก๊กันเลยดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไงครับผมก็ปากกาตัวนี้สามารถถอดออกมาได้นะครับแล้วก็มี มีห่วงไว้ผูกเชือกนะกันหายนะนี่ ก็เราเขียนลงไปเลยนะครับก็ สวัสดีโอ้โหดีว่ะ สวัสดีครับตัวนี้เป็นจอแบบด้านนะ สวัสดีครับอ่ะ SayDay TV โอ้โหสุดยอดไปเลย ผมสั่งเป็นแบบสีรุ้งนะ ก็คือมันจะมีให้เลือกนะครับ ว่าตอนเราสั่งเนี่ยเราเลือกจอสีอะไรนะ มันจะเป็นแบบ อ่า เป็นสีเขียวสีเดียว หรือว่าจะเป็นเนี่ยสีรุ้งก็คือเนี่ยมันจะมีสีผสมกันนะครับ แบบนี้นะ วิธีการลบก็คือกดตัวนี้ตัวเดียวเลยนะ ปุ๊บก็หายไปหมดเลยนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะล็อกไม่ให้มันลบได้นะครับ ก็คือ อ่ะ ดันไปฝั่งออฟนะครับ เมื่อเราเขียนบันทึกอะไรนะ ก็สมมุติเราบันทึกไว้แล้วนะ อ่ะ เราบันทึกอะไรไปแบบนี้นะครับ อ่ะ นี่เรากดลบแล้วมันก็จะไม่ไปนะครับ ก็คือมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เผื่อเรากัน กันเราลืมนะ เราเผลอไปลบอะไรแบบนี้งานที่มันเป็นสำคัญนะครับ สมมุติว่าผมจะวาด อ่า ผังของห้องผมนะ เพิ่งผมจะเอาไป อ่า จัดโต๊ะใหม่นะ ผมก็จะทำแบบนี้ไปเลย ไม่ต้องทำในกระดาษให้เสียเวลานะครับ ทำในกระดาษก็คือมันจะแบบยังไงอ่ะ มันจะเลอะมือเนาะ หมึก น้ำหมึกปากกาอะไรพวกนี้มันจะเลอะส่วนตรงนี้หมดเลยนะ แต่ในนี้คือข้อดีก็คือมันจะไม่เลอะนะครับ อันนี้ก็คือโต๊ะคอมของผมนะครับ ตัวนี้เป็นโน้ตบุ๊ก อ่า ตัวนี้เป็นโน้ตบุ๊กเครื่องที่หนึ่ง แล้วก็เครื่องปริ้นนะ ยู พี เอส นะครับ รูปนะ ก็เก้าอี้ นี่ก็คือเตียงนอนนะครับ นี่โต๊ะตัวที่สอง แล้วก็เป็นกล่องพัดลม อะไรประมาณนี้นะ ก็ ก็จดบันทึกไปเรื่อยๆได้เลยนะ เมื่อเสร็จแล้วก็กดลบปุ๊บ แค่นี้ก็หายไปนะครับ เท่านี้เลยนะ ก็ประโยชน์ของมันมีเท่านี้นะครับ สำหรับ เอ่อ ใครที่ต้องการซื้อไป ซื้อไปใช้นะ ก็ลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปนะครับ ถ้าหากใครสนใจครับ ก็ตัวนี้ผมได้มาในราคา สองร้อยหก บาทนะครับ รวมค่าส่งแล้วนะ ก็เดี๋ยวเราลองทำโลโก้เราดูดีกว่า S A โอ้ยตัวใหญ่เกิน F R D ชึบ อ่า โอ้โห สุดยอดไปเลย ก็ประมาณนี้นะครับ เมื่อใช้เสร็จก็ปากกาตัวนี้นะ ก็เหน็บไว้แบบนี้นะ การหายก็สะดวกมากๆนะ แล้วก็ถือตัวนี้ไปได้เลยนะ ก็มีหลายสีให้เลือกเลยนะครับ ลองไปสั่งซื้อมาเล่นกันดูนะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการรีวิว
ก็เป็นยังไง
iPad ตัวนี้นะครับ เป็น iPad เกะนะ ก็ราคาอยู่ที่ สองร้อยหก บาทนะครับ ก็หากใครสนใจลิงก์สั่งซื้ออยู่ที่คำอธิบายใต้คลิปนะครับ ก็เอาไว้บันทึกเล็กๆน้อยๆนะ ก็สำหรับใครที่ไม่อยากเขียนปากกาเลอะมือนะครับ ก็บันทึกลงใน iPad ก่อน แล้วก็ค่อยไปบันทึกลงในคอมทีหลังอะไรประมาณนี้นะ ก็ตัวนี้เป็นจอขนาด สิบสอง นิ้วนะ ตอนสั่งเนี่ยมันจะไม่ให้เลือกหลายขนาดเลยนะครับ ว่าเราต้องการขนาดไหนก็ราคาก็ขึ้นอยู่กับขนาดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะ ประโยชน์ของมันก็มีเยอะอยู่นะครับ แล้วก็ แบตเนี่ยอยู่ได้ประมาณหนึ่งปีนะเขาบอกนะ ก็คือถ้าเราใช้แต่จริงๆมันก็อยู่ไม่ถึงหรอกถ้าเราใช้บ่อยนะครับ ถ้าเราแบบกดลบทุกรอบอะไรแบบนี้นะ ก็จะประมาณนี้นะ ก็สำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง SayDay TV ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ